It's now or never. Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you're doing. It's all about where you're going, no matter where you've been.
คนเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ภาคด้วยให้เสียงภาษาไทย
พันธุกรรมปะ
โดยโบ๊ทเบะ
มันไม่มีว่ามันไม่มีใคร
คุณลุงก็ไม่แดงไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่
ตอนนี้ยังไม่เจอใคร เฮ้ยมีคนนี่ไง
มีคนเดิน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันยิงก็จะยิงผมเนี่ย
ตรงไหน ตรงไหน
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมันออกมาแล้วออกนอกโดมแล้วออกนอกโดมแล้วออกนอกโดมแล้วมาข้างหลังแล้วมาข้างหลังแล้ว มาตัวเดียว
โดนไหน
ตรงโดมตะเขียว เมื่อกี้มันยืนเล็งผมอยู่
ตายเลย
มันหลบขวาแล้ว ผมเปิดไปแล้วนะ เมื่อกี้ผมเล็งมันอยู่อ่ะมันหยุดมันอยู่นิ่งเมื่อกี้มันอยู่นิ่งผมยิงไปแล้ว
คนอื่นหยุดนะเตรียมยิง
ตึก
เตรียมหมอบลงมาให้มันคิดว่ามีคน
ตึกเขียวฝั่งเต็นท์ใช่ไหม
ใช่มันล้อไปทางป่าสนป่าสนกำลังเดินทางมาอย่างเงี้ย
เดียว
ระวังด้านหลังนะ
อ๋ออยู่ฝั่งเต็นท์ฝั่งเต็นท์นะครับ
เห็นไหม
โรงนอนโค้งเขียวติดกับโรงจอดเครื่องบิน2ประตูใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นนะ
โกดังวะ
ยังไม่ถึงโกดังเลย
ใกล้มาถึงของดางแล้วแหละแต่ไม่แน่ใจว่ามันมาทางไหนนะด้านหลังด้านหน้า
แต่ด้านหลังผมมันจ่องอยู่
ระวังนะ
ระวังนะครับ ตัวล่ออาจเป็นตัวล่อ
ให้ผมเด่นคนเดียวก็ได้เพราะว่ามันจะได้รู้มาคนเดียวไง ให้มันประมาทไปก่อน ผมยอมสละชีพเพื่อชาติ
แต่นี่มันเกมครับ
<laughs>
อันนี้แหละ
ใจเย็นๆ
มีอยู่ตัวหนึ่งใส่สีน้ำเงินฟ้าฟ้าออกเดี๋ยวฟ้า มันจะมีโมซินด้วยผมไม่รู้
มาสองคนเหรอ
คนเดียวผมไม่คนเดียวนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ Pink PSU นี่เป็น หนึ่งในกลุ่มแอดมินของ DBTH ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่
เอ๊ะทำไมผมมีเพื่อนอ่ะ ผมแอดเข้าไปอ่ะ
เขาแอดทุกคนแหละ
มีชื่อมันก็
เขาเจอเขาก็แอดทุกคน
<laughs> มาแล้วมาแล้ววิ่งเข้าตึกเขียวแล้ว
ตึกเขียวไหนวะ
ชอบโดนี่เอาเลย
ตึกเขียวตึกเขียวใกล้ๆนะ
นะ
มาผมเคลียร์เอง
ใช่ตึกเขียว
เอาเลยจัดการเลยผมมองไม่เห็นแล้วว่าตรงนี้มันมุมอับแล้ว
ตึกเขียวใกล้ใกล้กับ ไฟเตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคเตรียมจัดเลยฮะ เดี๋ยวผมดักอิทธบัตอ้อมมาข้างหลังให้
อย่าเพิ่งยิงนะครับ
ผมยังไม่ยิงผมยังไม่ยิง
จนกว่าผมจะเห็นนะ
ถ้าจะให้ยิงบอกแล้วกันครับ
ลองมันเดินมาใกล้ๆไฟเตก่อน
งั้นใช่ไหมได้งั้นผมจะไม่ลุกขึ้นนั่ง
อย่าเพิ่งก่อนกัน
พี่ออนเห็นแล้วสิ
เห็นแล้ว วิ่งเข้าตึกเขียวไป
โอเค
ปลอดภัยทั้งผมปลอดภัยทั้งทุกคน
วิ่งเข้า มันวิ่งเข้าหรืออะไรเนี่ย เพราะว่ามันวิ่งมาทางมุมอับที่ผมยิงมันไม่ได้ไง
วิ่งไปบักดูก่อน
เดี๋ยวผมดูบันไดชั้นล่างให้ไม่ต้องกลัว
ครับ
วิ่งมาบักดูเปล่าว่ามีคน
เป็นไปได้แต่มันมองบักไม่เห็นทะลุนี่ใช่ว่ามันจะไม่รู้นี่มันอาจจะเห็นผมแค่คนเดียว
หรือจะรอมันใกล้ๆไฟเตก่อนแบบใกล้ๆมากเลยครับ
รอมาเดี๋
รอให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อน
ยวมันก็ต้องขึ้นหอบังคับการ
เอาให้ชัวร์ถ้าชัวร์เมื่อไหร่ก็คือค่อยนี่
เอาไว้ค่อยดูทิศทางมันก่อนแล้วกันครับ
โอเคได้ดูว่าจะมากี่คน
ถ้ามาใกล้ผมผมจะได้ดูง่ายๆหน่อย
เนี่ยเสียงใครรีกระสุนเนี่ยสองทีแล้ว
บัก
ไม่มีครับ
บักอะ แหมบักสองทีติดเลยนะ
มีแม็ก AK 75นัดมาฝากกูหน่อยเด้
มันพังอะครับ
ไม่หมายถึงไอ้ตัวที่กำลังมา
ยังไม่มีความคืบหน้า
โอ้เมื่อวานเก็บให้เจมไป ไอเจมรู้แต่กระสุนไปเอาแม็กทิ้ง
จะกดให้หมดแม็กเลยนะ75นัดนะ
เมื่อวานเนี่ยหมดไป2 ลูก ลูกหนึ่งที่คุณลีออนให้มา ก็ โดนอะไรวะโดนผีตกพัง ส่วนอีกลูกอีก2 ลูกที่ผมมี ลูกหนึ่งยิงหมด อีกลูกหนึ่ง ผมทำพังไอ้ อะไรวะ นั่นแหละพัง เหมือนกันหมดอะ
มันไม่ออกว่ะ มันคิดว่าเราจะไปล้อมันเปล่าวะ
ดิบแล้วมั้ง ใครจะไปล้อมัน
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อเมื่อกี้มันยังช้าเลย
รอมัน พอเห็นตัวมันแล้ว
คนเดินคือคนโดนยิงนะ
เมื่อกี้มันยังกว่าจะมาฝั่งนู้นจากฝั่งนี้มันยังช้าเลยใช่ไหมมันอาจจะค่อยๆมาก็ได้
ใช่
พี่เห็นมันเปิดประตูไหมล่ะครับ
เปิด
ฟังนะครับ
เนี่ยเปิดประตูออกมาแล้วเปิดประตูออกมาแล้ว
ตรงกระจกอะครับ
โอเค
โอเคเราแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวก่อน
มันปิดประตูแล้วไอเวน
ผมเห็นแล้วครับ
เปิดปิดประตูอยู่
ให้มันมาใกล้ๆก่อนค่อยยิง
อ๋อหลอกล่อ
วิ่งวิ่งมันวิ่งเข้าไปไฟเตแล้ว
โอเคไหน
อย่าให้พลาด
อยู่ตรงกำแพงตรงไอเนี่ยเขียวๆอะ
เห็นแล้วครับตรงถังแก๊สปะ
ใช่ใช่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มันครับเข้าไฟตีแล้วครับ
เข้าไฟเตะแล้วผมหมดแล้วตะหมียิงผมแล้วนะ
พร้อมจัดเลยนะ
ฝากด้วย ถ้ามันขึ้นบันไดมาก็ใส่ได้เลย ดูไฟเต็มบักดูมันเห็นผมปะไม่เห็นนะ
ไม่นะครับ
แม่งเอ้ยหลุดรัศมียิงเฉยเลย
เจมมันอยู่ไหน
เข้าไฟเต็มแล้ว
เข้าไฟแต่ยังไม่ผ่าน เอ้ยยังไม่เข้าโดยแบบเต็มๆอะครับ มาอยู่ข้างหลัง
อ๋อเจอแล้ว
อ๋อมันขึ้นบันไดมันขึ้นบันได ให้ผมจัดได้ไหม
บันไดไหน
บันไดหลัง
จัดเลย
โดนครับโดนหนึ่งที
Surprise, motherfucker.
ทีสอง โดนครับผมตายครับล้มไหมล้มไหมดูดิตรวจสอบล้มไหม
ตายครับ
โอ้โหไปสองนัดครับผมเช็คให้ดียิงซ้ำด้วย
เดี๋ยวผมไปดูให้ ดู คนอื่นดูคนอื่นไว้ดูคนนอกไว้
โอเคโอเคทุกคนอยู่ทุกคนอยู่ ตายหรือเปล่าลองเช็คดูอีกทีนะ
คุณลีออนไปรู้เลยครับ
ฮะโอเคดูไฟเตะให้ดี
เดี๋ยวดูระวังคนอื่นนะกลัวคนอื่นมาเสริมอ่ะ
พี่
ไหนไม่เห็นศพ
มันอยู่ตรงช่วง
เจอจุด56แบ่งผมด้วย
บันไดฝั่งไหนบันไดฝั่งไหนบอกด้วย
บันไดฝั่งนี้ฝั่งสูงอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ข้างล่าง
ฝั่ง
มีคนอยู่ข้างล่างครับมีคนอยู่ข้างล่าง
ลีออนซ้ำเลย มันอยู่ตรงหัวบันไดเลย
เนี่ยมีคนอยู่ข้างล่าง
ก็คุณ
มีใครเดินมา
เดินมาแล้ว
ผม ลุง
เดินมาฝั่งตึกนี้นะ
ลุงเดินออก
เออเข้าตึกแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยว
ก็คุณลุงบอกจะออกมาดู
มันอยู่ฝั่ง
มันต้องปีนบันไดขึ้นไปผมถือปืนสองกระบอก
ไฟเตยนะ
ใช่คุณลีออนดีกว่าครับคุณลีออนหมอบรูทได้
หมอบอะไรเราอยู่ข้างบน
เฮ้ยเจอคนครับ
ฮะ
ใส่หน้ากากแก๊ส
ผมเห็นมันเดินเข้ามามันเดินเข้ามาตรงตึกหอบังคับการอ่ะ
ที่ไหน
ใครตาย
ยิงเลย
โอเคครับ อยู่ในหอบังคับการ
เมื่อกี้เห็นมันเดินเข้ามาไงผมเห็นมันเดินเข้ามาจากไฟเตยอ่ะคนนึงอ่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งด้วย
ไม่ใช่นั่น
ใส่หมวกเหล็กมีคนใส่หมวกเหล็ก
ใช่ใช่คนบอกเลยผมเห็นเดินเข้ามาผมเลยถามไงว่าใครคุณลูกบอกคุณลูกออกมา
มีคนคอนเน็กเข้ามาครับ
ลุงหมวกเหล็ก
อ๋อมีคนคนนี้เข้ามาเหรออ๋อโทษทีโทษทีโทษทีไม่รู้ไม่รู้โอเค
หมวกเหล็กกับลุง ใจเย็นใจเย็น หมวกเหล็กกับลุงนะ
ครับ
คุณลุง
ใส่หน้ากากแก๊ส
แล้ว ไอ้คนใส่หน้ากากแก๊สอะใคร
หมวก
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนะผมจะอธิบายให้ใส่
คนนอกนะ
hunting backpack หมวก SK SAS เดินป่า
ตายแล้วใช่ไหม
หมวกทหารเดินป่าแล้วก็ครับผม เสื้อ TTKSO มั้งนะครับ
ดูของมัน
เสื้อรูนไหมวะ อยากได้เสื้อวะ
ของยังไม่รู้ครับ
เมื่อกี้คุณหนึ่งเข้ามามั้งคุณหนึ่งอะ
กระสุนโมซินเกลื่อนครับ
ฮะอย่าบอกนะคุณหนึ่งอ่ะ
เก็บไว้
เฮ้ย
ไม่ใช่อ่ะ
ชัวร์ลองเช็คชื่อได้ไหมเช็คชื่อได้ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคุณหนึ่งข้างๆผมเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ลุง
มีบัตรแบ็คครับ มีเลือดแล้วด้วย
Entity
ระวังรอบๆไปนะ
คุณหนึ่งอยู่นู่นน่ะ อยู่โนวีสบอล
มันขึ้
ระวัง
มั้งมาไม่
นอันโน
ระวังรอบๆไปนะเพราะ
น่าตรงนั้น
อีกแล้วอ่ะ
ว่าเมื่อกี้โซ่แดงมันโซ่แดงหลายครั้งเลยอ่ะก็เลยระวังน่าจะมีมากกว่าสองหรือเปล่า
โอ้มอร์ฟีนเยอะมากรูนโอเค
ขออภัยครับ มีเชือก
แหมเมื่อกี้มันจะแอบไปตุยหลังเขาอ๋อมันจะแอบไปส่องผมข้างบนปะวะ หรือมันเห็นใครอยู่ข้างบนมันเห็นคนลุงมันบักเห็นคนลุงปะวะ เอ้ยคุณลุงหรือคุณอะไรคุณลีออนมั้งอยู่ข้างบนใช่ปะผมจำชื่อจำไม่ได้
Connection lost.
แบบนะ มีแค่นี้เรามั้งมีสองคนละมั้งที่แดงๆเมื่อกี้
สรุป ไม่รอดไอ้ห่าน
ถ้ากลับวันนี้เก็บไป3
อ๋อที่ผมไม่อยู่หนึ่งใช่ไหมผมไม่อยู่หนึ่งแล้วก็เมื่อกี้สอง
อัดคลิปไว้ป่ะน่ะ
โห ตอนนี้ขาดพี่ลีออนครับ ผมเก็บ1หรือ2ก็ไม่รู้
เมื่อกี้นี่ถ้าเกิดว่าผมไม่คิดว่าจะแหงไปดูตรงไฟเตนี่คงไม่เห็นกันแล้วอ่ะพี่คือผมคงไม่เห็นแล้วล่ะ มันกำลังจะปีนขึ้นพอดีเลย
จริง จริงผมถ้าขยับนิดนึงผมก็มีมุมยิงไงแต่ผมไม่ได้ขยับ
อ๋อพอดีเมื่อกี้ผมแงะไปดูพอดีไงเห็นบอกว่าอยู่ตรงรั้วเขียวๆอะไรผมก็หันไปดูพอดีกำลังขึ้นเลย แล้วมันแหลกๆด้วยนะเมื่อกี้มันเด้งขึ้นเด้งลงอ่ะผมยิงเหนือขึ้นไปเลยอ่ะโดนด้วย โคตรฟุกอ่ะ
เพราะว่ามันวิ่งเข้ามาตรงนี้ไง พอเข้ามาปุ๊บมุมยิงผมไม่มีเฮ้ยมีคนใครวะเนี่ย
ใคร
อยู่ไหนครับ
ตรงไหนเฮ้ยมีใครอยู่ข้างบน โซ่แดงครับ
มันอยู่ใต้บันได
มีคนยืนอยู่
ใต้บันไดหอบังคับการ
เฮ้ยชิบหายปืนหมด
เฮ้ยอยู่โดนยิงตรงไหน
ยิงด้วยยิงยิงมันยิงมัน ยึดมา
เออมันล่วงมันล่วง
ผมมาล่วง ดีซิงขึ้นมาพอดีแล้วยิงปืนไม่ออก
โอเคผมยิงโดนหัวมันอะไม่รู้มันล้มอยู่อะ มีใครสะดวกเอ้ย มันล้มไปแล้วอะ
แต่ผมว่า แต่ผมล้มแล้วนะ
เมื่อกี้มีคนนั่งอยู่ข้างบนอะมันล้มไปแล้วอะ
อ๋อนั่นแหละ
ใครจะเสี่ยง
ที่มันยิงผม
อุ้ยตรงร้านจอดเครื่องบินครับ
ใคร ลานจอดเครื่องบินฝั่งไหน เฮ้ยฝั่งไหนวะ
ไฟเตครับวิ่งเข้าไฟเตแล้ว
ผมไม่เห็นนะสิ
แม่งเกิดมาถึงมันเกิดมาถึงมันมานั่งเลยอ่ะ
มันเข้าไฟเตไปแล้ว
หันไปพอดีเลย
ใช่
กำลังเจาะผมหันเอาหันไปเฮ้ยใครวะ
คุณโบ๊ทดูด้วยนะครับ
มันลิง
ตรงขึ้นบันไดเหรอ
กดยิง
มันอยู่ในไฟเต
อยู่ในไฟเตเหรอ
กำลังเรียกพวกมาเลยเนี่ย
อืม
มีเสียงคนด้วยระวังกันนะข้างล่าง
แต่
ผมเข้ามาข้างล่างผมดูแล้ว
อ๋อผมเดินอยู่ไง
เคลียร์ได้
เจอดีซิงขึ้นไปเมื่อกี้นี้จบเลยมันเข้ามา
ประตูทางเข้าสบายใจได้นะ
ทางเข้าไหนครับ
ทางเข้าหอบังคับการเนี่ย ผมอ
อ๋อ
ไปอยู่ที่อื่นไหม
สุโคลีออนตายนะครับ
ฮะ
ตายก็ ไม่ตายได้ไงล่ะ
รีออนตายเหรอ
อยู่ในไฟเตครับอยู่ในไฟเต
ผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ดู
ตายอยู่ข้างบน
ดูไหม
ไอ้บนยอดน่าจะตายแล้วล่ะผมยิงโดนหัวผมยิงโดนตรงคอมันอ่ะ
เอางี้โบ๊ท
ครับผม
ดูบนยอดไว้
อะไรนะ
โบ๊ทดูตัวที่อยู่บนยอดเมื่อกี้ที่โบ๊ทยิงไว้นะ
ได้แล้วใครดูข้างล่างอ่ะ
ผมดูเอง ถ้ามันออกจากไฟเตมามันก็โดน
ได้ดูเดี๋ยวผมดูข้างบนให้นะ
โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปสมทบ
เฮ้ยมีคนขึ้นมาข้างบน มีใครไม่มีใครขึ้นใช่ป่ะ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยเอ้ยจัดเลยจัดเลย
ผมยิงไปแล้วไม่รู้มันหลบไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมันล้มว่ะยิงซ้ำครับผม
ตายแล้ว
เอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิมึงอยากควักมือมาดิ
Okay.
เช็ดแค่ตายครับผมลูกกระสุนหมดพอดีครับ รอดไป <laughs> โอเคหมด
ใจเย็น
เมื่อกี้
ไป5 นัดครับผม
โมซี่ผมยิงไม่ออกนะดีซิงอ่ะกดเล็งไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย ผมเติมลูกกระสุนไม่ได้ ซวยแล้ว
ดีซิงมันขึ้นอ่ะ
ใช่
กำ
ปืนสั้นยังเปลี่ยนแม็กไม่ได้เลย
โอเคโหลดได้แล้วโหลดได้แล้วอุ้ยเมื่อกี้แม่งเกือบแล้วมันมาขึ้นมาตอนไหนไม่รู้อะ มันบั๊กขึ้นปะวะบั๊กขึ้นข้างๆอ่ะ
ก็ไม่แน่นะแต่โปรเยอะ
เพราะมันมีกดปุ่มขึ้นได้นะข้างในอ่ะจากข้างในขึ้นกดปุ่มข้างนอกได้นะ เคยเห็นเคยกด
ใช่
ได้
อยู่แต่ไม่รู้ออกได้หรือเปล่าไม่เคยกดนะแต่เคยเห็นอยู่
กดได้ออกได้
เข้าไปไม่ได้แต่ออกมาได้
อ๋อออกมาได้ใช่ปะ
ออกมาได้แต่เข้าไม่ได้
อ๋อโอเค
ใครจะไปรู้นะครับ
ผมว่าปล่อยไปก่อนไหม
ต้องไปรูดมันด้วยอ่ะ
ปล่อยไปเถอะของหาใหม่
ตอนนี้มีอยู่อีกคนตอนนี้ที่ airfield มีอยู่อีกคน ที่เราเนี่ยฝั่งไอ้ฝั่งเราเนี่ย
สาม สาม
มี3นะ
คุณโบ๊ทครับคุณโบ๊ท
ครับผม
เอากระสุนไหม
กระสุนผมมีเป็นคลังเลยครับ ผมมีอยู่ 6-7 ตับอะ
เยี่ยมครับ
ไม่ได้ใช้มานานแล้วอะ
ดีครับ โอเคครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขึ้นอยู่กับว่ามันจะยิงโดนหรือเปล่าเมื่อกี้พุกไป2 ตัวแค่นี้เอง
เอ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยตรงไหน
เออเสียง SKS เนี่ย
ลีออนเกิดใหม่
SKS ฝั่งไหน
ลีออนเกิดใหม่
เดี๋ยวผม
ลีออนมันเกิดใหม่ เข้าใจไหมเนี่ย
อ๋อคุณลีออนเปิดไมค์
วาลิซิโน
อ๋อโอ
ลีออนเกิด
เคคือคุณลีออนพูด
อ๋อ ลับเบอร์มิล
<laughs>
เกิดมาอยู่วาลิซิโน
ไอ้ผมก็ว่าเอ๊ะไข่
วิ่งมาเลยครับเฝ้าของอยู่
เมื่อกี้เดี๋ยว
ไอ้เจมส์
ครับผม
ไอ้ตัวที่โดนยิงตายที่ชั้นสองอ่ะ
ครับผม
มันมี Mosin long range อยู่ใช่ไหม
มีครับ
เก็บไว้ให้ ลีออนเขาหน่อยดิ
ได้เลยครับ
ตัวผมก็มีลองแรงอยู่
ลากออกมาไว้บนพื้นอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้
เก็บลองแรงไว้2 อันเลย
ถ้าใครเห็นฉากคุณลีออนเป็นสไปเดอร์แมนอะเมื่อกี้เท่มาก กระโดดออกมาจากข้างบนน่ะ เหินลงมาเลยอะ
โดนยิงอะดิ
ใช่ผมอัดคลิปไว้ด้วยนะ <laughs> เมื่อกี้เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็
โอ้โห
มันเหินยังไง เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน มันจะยิงผม
เออเย็นๆอยู่ต่อไป
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนยอด
โดน
เอาสิเอาสิ
เห็นอยู่บนนั้น
เอาสิ เฮ้ย
คุณบอส ฟิวขาดนะครับ จังหวะนี้
เอาแล้วมึงล้มไปแล้วยังไงมึงเอายังไงมึงจะเอายังไงเร็ว จะลุกก็ลุกมาเหลือนัดเดียว <laughs> เร็วๆกูได้ reload ไม่ลุกอ่ะ มีใครเห็นข้างบนไหมถ้าใครยิงถึงปะ
โอ้มันตายกันกี่ตัวแล้ววะเนี่ย
ไหนไหนบนไหนครับบนไหน
ไม่มันยังไม่ลุกมันนอนไปเฉยแต่ผมกลัวมันลุกขึ้นมาไงผมจะ reload ลูกกระสุน
บนของ
มันอยู่
บนยอ
ตึกอะไรครับ
ดตึก
สายเต
ไปเตเลยยอดตึกตรงที่คุณลีออนอยู่อะ เดี๋ยวผม reload นะ
เฮ้ยมันจ้ำมาแน่ๆเลย
เป็นไปได้
ซ้ำกันจังเลยเว้ย
ไป
โอ้โห
คอยดูให้นะเดี๋ยวผม reload แป๊บนึง
ผมว่า มัน ผมเห็นมันกระโดดขึ้นมาเลยนะ
เมื่อกี้มันใช้ Mosin นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันกำลังเล็งผมอยู่เลยแต่ผมยิงอัดไปก่อน
เห็นแล้วผมเห็นตัวมัน
ถ้าเกิดว่า มันจะวิ่งเข้าหอบังคับการฮะ ไม่ต้องยิงนะครับ
ได้ผมจะเก็บ
เพราะว่าคนข้างล่างคุมอยู่
ได้เดี๋ยวผมเก็บด้านบนให้ถ้ามันเกิดจำมา
เดี๋ยวผมเก็บเองมันวิ่งเข้ามา
ถ้าทันนะ
กำลังเล็งกำลังดูป่าหันกลับมาอ้าวเฮ้ยมึงมานั่งข้างหลังกูเมื่อไหร่เนี่ย เล็งปืนเล็งปืนกดเล็งปืนไม่ได้แล้วยิงก็ยิงไม่ออกอีกเอ้า
ผมเสียวข้างบนเนี่ยผมเสียวตรงที่ผมอยู่เนี่ยกลัวแม่งมาจำมาเกิดตรงเนี้ย
มันจะ จำข้างหลังเราอะ
กี่ศพแล้วเนี่ย ตอนนี้กี่ศพแล้ว
ไม่รู้กี่ศพแล้วจับนับไม่ได้ละ
น่าจะ 4-5 ศพได้แล้ว
ถ้ามันจ้ำอะครับ ต้องรอ60 วิ ไม่ต้องห่วงช่วงนั้นแหละครับ คุณโบ๊ท
โอ้โหแต่ตัวเมื่อกี้นี่มันถึงมันนั่งเลยนะผมเห็นมันนั่งเลยนะ
ใช่แบบเดียวกับคุณลีออนเจอแล้วเมื่อกี้โผล่มามันก็มานั่งเลย พอนั่งปุ๊บแล้วมันหันมาตรงจุดเลยนะมันรู้เหมือนรู้เลยอ่ะคือมันหันมาตรงจุดด้วยอ่ะ
หกศพแล้วนะ
อ่าเหมือนกับเพื่อนมันบอกอะ
ใช่ประมาณนั้น
คนที่ยิงตายคนแรก
หรือว่ามันมีเพื่อนมันอยู่ที่ airfield อยู่แล้วมันไม่เล่นกันยังไม่เล่นกันแล้วมันเรียกมาเข้ากันหรือเปล่า
ก็มีส่วน
อ่าใช่
หกศพแล้วนะ
เข้ามาก็
ยังไงดีวะ
หกศพแล้ว
6-1 6-1แล้วนำ
เสียวข้างบนเสียวข้างบนยังมาแล้วผมควักไม่ทันไงผมใช้ Mosin แล้วเดี๋ยวมันยิงไม่ทัน
มันขึ้นไปจะยิงโบสไง
มันเห็นแล้วครับ มันเห็นว่ามีผมด้วย
อ๋อเห็นแล้ว
เพราะผมยิงอยู่
เฮ้ยมีเสียงใครร้อง
เอาเสียงใคร
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะมันชั้นสองแล้วล่ะระวังด้วยใกล้ๆนี่แหละ อยู่ตึกขอบบังคับการนี่แหละระวังด้วย
อยู่ข้างบนอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นสามอยู่ชั้นสามเจมระวังมันเป็น
ใครอะใคร
มีคนนอกคนนอกคนนอก
คนนอกยิงเลย
มันลิฟ ยิงได้เลย
มันพูดอะไรงงแงงงงแงงวะ อยู่ชั้นสามคุณโบ๊ทระวังนะ
ระวังอยู่ระวังอยู่ผมเล็ง
มันยังไม่ปีนขึ้นไป
ตรงบันไดเลย
เจมยิงเลยเจม
เฮ้ยมีคนพูดภาษาอังกฤษด้วย
โบ๊ท
มันขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปหาโบ๊ทแล้วโบ๊ท
มันขึ้นไปแล้ว Who are you? Hey,
มันขึ้นมามันขึ้นมามันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
stop.
เป็นฝรั่งอ่ะ
ยิงเลยครับ
เจมออกไปยิงเลย
I said stop. Calm down.
Calm down calm down
Hey,
calm down
you can hear me? On the ground, on the
ไอ้ stop
บอกก้าแล้ววิ่งไปเนวี่โซบอโอเค
ground.
บอกมัน come on ลงมาชั้นสอง
I don't shoot you.
ไหววะ
Come to me.
เจมส์
Follow me, follow me. I'm not kill you.
อย่าไว้ใจมันนะเพราะว่ามันเมื่อกี้เรายิงไปหลายคนแล้วอะ
มันถืออะไรวะ เออมันล่อหรือเปล่า
เออระวังด้วยระวังด้วย
Disconnect, disconnect now.
วาย โอเคโอเคโอเคมันน่าจะดีป่ะ
Die.
ระวังด้วยนะตอนที่มันดิสเนี่ย
มันดิสไปแล้วเหรอ
<laughs> ดิสป่ะมันบอกว่าโอเค I will อ่ะ
มันจะทำตามที่เจมส์มันสั่งใช่ไหม
ใช่ต้อง ใช่
ผมจ่อหัวมันอยู่เนี่ย
บอกเข้ามาข้างใน come on come in come in บอกเข้ามา
ผมสั่ง disconnect ไปแล้ว
come in
ยังไงอ่ะ
ดิสแล้วเหรอ
ดิสไปยัง
สั่งให้ดิฟเหรอ
สั่งให้ดิสทำไมเดี๋ยวมันก็กลับมายิง
เสี่ยวแม่งมาล่อตรงนี้แล้วมันไปอยู่นู้นเนี่ย
มันเข้าไปจะเอาโบ๊ทไง
ใช่ถูกต้องเมื่อกี้มันขึ้นมาเลยผมเห็นมันขึ้นครึ่งตัวแล้วมันก็ลงไป เพราะผมถือแมกนัมชี้อยู่เลยไงมันเห็นอยู่แหละ
เตรียมยิงเลย บอกเข้ามาข้างในกูจะเอาเมกาเวส อย่าออกไปข้างนอก
กุญแจมือก็มีก็ล็อกไปเลย
อย่าออกไปข้างนอกกูตามไปไม่ทัน
เสี่ยวไอ้บนยอดเนี่ยเสี่ยวแม่งมีตัวยอดมา
คนที่อยู่ข้างล่างครับดักมันอยู่ตรงบันไดครับขึ้นมาหาผมหน่อยไม่ต้องมันดิฟไปแล้ว
โอเคโอเค
โอ้